ญาณเน็ตเป็นยังไงชัดเจนเสียงชัดเจนดีไหมภาพเป็นยังไงนะครับคอมเมนต์มาบอกได้นะครับเราก็จะปรับปรุงนะครับปรับปรุงให้ นะครับ
นี่นะครับแล้วก็จะมาตั้งศาลนะครับศาลที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับผมนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ นะครับเดี๋ยวเราให้ท่านผู้ชมไปรับชมคลิปกันว่าพิธีตั้งศาลในงวดนี้จะมีตัวเลขตัวไหนอย่างไรนะครับนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องของเรายัง
คุณพี่ธนวัน นะครับอดทนเพื่อประชาชนครับผมก็
เพราะนั้น
ทำหน้าที่ครับปฏิบัติตาม <laughs> ตามหน้าที่ที่ได้รับนะครับ ก็ ก็ธรรมดาครับก็เป็นการถ่ายทำภาคสนามเนาะก็ตามสภาพนะครับตามสภาพ
พี่น้องก็ได้บรรยากาศที่เราได้เว้านะครับ
ถ้ามีแดดก็ต้องอยู่แดดแล้วครับ
เดี๋ยวผมขอดึงไม้ออกนะครับ
ครับ
ขออนุญาตใช้ไม้เอา
ขอบคุณครับคุณพี่ธนวันเนาะธนวันบอก อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกเด้อคุณพี่ธนวันเพราะว่าตอน ตอนพ่อแม่ส่งไปเรียนนี่
ไปใส่จับปลาคอน
ว้ายไปพ่อปลาขอนอยู่ตรงหน้าไปจับปลาขอนก่อนเลยไม่ได้ไปโรงเรียนซ้ำ เลยอ่านภาษาอังกฤษบ่ออกเด้อครับเด้อครับ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็คอมเมนต์บอกนะครับว่าชัดเจนดีเสียงชัดเจนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับอาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์นะครับเพราะว่า ตอนนี้ แอดมองจอนะครับมันจะไม่ค่อยชัดนะครับภาพมันจะ คือมันเหลี่ยมตานะพี่น้อง <laughs> แสงแดดมันส่องจอภาพเรามันเหลี่ยมตาเนาะแอดมินลังเทียก็อ่านเห็นแน่บ่เห็นแน่เนาะครับแต่บ่ว่ากันเด้อครับเด้อถ้าบ่ได้ตอบคอมเมนต์นะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทั้งพันกว่าท่านตอนนี้เลยนะครับผมนะครับเราก็ติดสถานการณ์อยู่ที่หลักกิโลผีสิงนะครับตอนนี้ปู่กำลังจะลงมาแล้ว
อ๋อคุณพี่ธนวันอยู่สมุทรสาครนะครับอยู่สมุทรสาครกำลังรับชมอยู่เอาปู่คำแสน ลงมาแล้วบ่
มาแล้ว
อ่ะตอนนี้เราน่าจะไม่ตั้งกล้องแล้วตอนนี้เราน่าจะถือแล้ว ขออนุญาตเอาขากล้องลงนิดนึงนะครับขากล้องลงมาแล้วครับปู่คำแสนนะครับมาแล้วครับ หน้าตาสดใสนะครับหน้าตาสดใสปู่คำแสนนะครับ
ถ่ายรูปเอาไว้
ที่จริงแล้วหลายๆท่านบอกว่าทำไมต้องเรียกปู่ทั้งๆที่ว่าอายุปู่ยังไม่เยอะนะครับแต่ก็เรียกปู่นะครับคือถ้า เป็นผู้บำเพ็ญศีลนะครับก็เรียกนะครับเรียก เรียกตามที่ ได้บำเพ็ญศีลนะครับอายุยังไม่เยอะนะครับปู่คำแสนแต่ว่าก็ต้องเรียกปู่นะครับ
ที่อยู่บ้านเมืองขวางอยู่รอ
เพราะว่าบำเพ็ญท่านบำเพ็ญนะครับบำเพ็ญศีล
พี่เอากล้องมาให้ผมได้ไหมเดี๋ยวถือไปเอากล้องมาให้ผมก่อน
กล้องโอ้
กล้องข้างหลัง
ยกยกยังไง
ยกกล้องมาให้ผมหน่อย
นั่นแหละกันอยู่ในอำเภอน่ะแต่คอยรวมไปแล้วเด้อไปอำเภอไปบันไดน่ะเขาเลี้ยวหัวยังไปเลี้ยวซ้ายน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับขอขออนุญาตก่อนครับ
ห้องห้องสรรพสามิตมันอยู่ไสว่าซั่น
โอ้ยกล้องทำไม
ขยับกล้องหน่อยพี่
เดี๋ยวมาตั้งไหน
เล็ก ขยับกล้องพี่มาจับกล้องพี่ก่อน
เดี๋ยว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 ก่อน
เดี๋ยวพี่ขอโทษนะครับแป๊บนึงนะครับ
อ่ะมาอ่ะ อุ๊บอุ๊บอุ๊บหนีบหนีบมือ
โอ้ย นี่กล้องกล้องนี่มือ อ่ะนะครับผมก็
อ่ะครับเราเอาตรงนี้แหละครับ น่าจะได้ภาพที่
ขออนุญาตนะครับ
ชัดเจนที่สุดนะครับเดี๋ยวเราตั้งกล้องใหม่เลย
ก็อ่ะลงไปนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเด้อ เรามาอยู่ด้านหน้าเนาะ
คุณคุณคุณ
ยูทูบเบอร์ก็ แย่งกันถ่ายแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องใหม่อีกทีนึง เดี๋ยว ให้ปรับดีๆหน่อยเดี๋ยวจะไปตั้งตรงนั้นหน่อย
ครับนั่งแล้วนั่งมุมนี้เลย
มันเกะกะเขาไหมตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะตั้งตรงนี้ได้ไหมนี่
ได้เลยพี่
ข้างๆเนาะ
นั่งเลยพี่ตรงนี้เลย
เราตั้งไม่สูงหรอก
ผมใช้โดรนบินเลย
เอาโดรนบินเลยบ่
ครับใช้โดรนพ่วงเลยครับ
โอ้ทิพันบุกแล้ว
ท่านเข้าถึงที่แล้วบอก
ทิพันบุกแล้วเราก็บุกมั่ง
พี่พันอยู่หน้าศาลทำไม
เราก็บุกมั่ง
พี่พัน อยู่หน้าศาลท่าน
อย่าไปอยู่หน้าศาลมาทางนี้
โอ้ย
ทิพันโดน โดนแล้ว โดนแล้ว โอ้ยทำไงเนาะเดี๋ยวได้เดี๋ยว
ครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะทำพิธีเจิมนะครับเจิมหุ่น เดี๋ยวเราไปดู
ชัดไหมเนาะเดี๋ยวขอต่อตรงนี้ก่อนนะ
ว่า เลขที่อยู่ใน ที่ปู่เจิมนะครับตัวเลขก็ ให้โชว์อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องสี่